พระธรรมฮีบรูบทที่3ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายผู้เป็นประชากรของพระเจ้า ผู้ร่วมในการทรงเรียกจากสวรรค์ จงให้ความคิดจดจ่อที่พระเยซูองค์อัครทูตและมหาปุโรหิตซึ่งเรารับเชื่อ พระองค์ทรงซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าผู้ทรงแต่งตั้งพระองค์เช่นเดียวกับที่โมเสสซื่อสัตย์ในทุกเรื่องเกี่ยวกับบ้านของพระเจ้า เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าพระเยซูทรงสมควรได้รับเกียรติยิ่งกว่าโมเสส เหมือนกับที่ผู้สร้างบ้านทรงเกียรติยิ่งกว่าตัวบ้านเอง เพราะทุกบ้านย่อมมีผู้สร้าง และพระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างสรรพสิ่ง โมเสสซื่อสัตย์ในฐานะผู้รับใช้ในทุกเรื่องเกี่ยวกับบ้านของพระเจ้า เป็นพยานถึงสิ่งที่จะตรัสในภายหน้า ส่วนพระคริสต์ทรงซื่อสัตย์ในฐานะพระบุตรผู้ทรงครอบครองบ้านของพระเจ้า และเราทั้งหลายก็คือบ้านของพระองค์ หากเรายืนหยัดในความกล้าหาญและความหวังซึ่งเราอวดนั้น ฉะนั้นตามที่พระวิญญาณตรัสไว้ว่า วันนี้หากท่านได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ อย่าทำใจแข็งกระด้างเหมือนเมื่อครั้งกบฏ ในช่วงการลองดีในถิ่นกันดาร ที่ซึ่งบรรพบุรุษของพวกเจ้าได้ลองดีและทดลองเรา และได้เห็นสิ่งต่างๆที่เราทำตลอด40ปี ด้วยเหตุนี้ เราจึงโกรธคนในชั่วอายุนั้น และเรากล่าวว่า ใจของเขาหลงเตลิดอยู่เสมอ และพวกเขาไม่รู้จักวิถีทางของเรา ดังนั้น เราจึงสาบานด้วยความโกรธของเราว่า พวกเขาจะไม่มีวันได้เข้าสู่การพักสงบของเรา พี่น้องทั้งหลายจงระวังให้ดี เพื่อจะไม่มีสักคนในพวกท่านมีใจบาปชั่ว ไม่ยอมเชื่อแล้วหันเหไปจากพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ จงให้กำลังใจกันและกันทุกวันตราบเท่าที่ยังเรียกว่าวันนี้ เพื่อจะไม่มีใครในพวกท่านดื้อด้านไปเพราะกลลวงของบาป เราได้มามีส่วนร่วมในพระคริสต์ หากเราแน่วแน่ในความเชื่อมั่นที่เรามีตั้งแต่แรกนั้นจนถึงที่สุด ตามที่ได้กล่าวมาแล้วว่า วันนี้หากท่านได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ อย่าทำใจแข็งกระด้างเหมือนเมื่อครั้งกบฏ ใครคือผู้ที่ได้ยินแล้วยังกบฏ ก็คือคนทั้งปวงที่โมเสสพาออกมาจากอียิปต์ไม่ใช่หรือ ใครเล่าที่พระองค์ทรงพระพิโรธตลอด40ปี ก็คือบรรดาผู้ที่ทำบาปซึ่งได้ทิ้งร่างของตนอยู่ในถิ่นกันดารไม่ใช่หรือ และใครกันเล่าที่พระเจ้าทรงปฏิญาณว่าเขาจะไม่มีวันได้เข้าสู่การพักสงบของพระองค์ ถ้าไม่ใช่บรรดาคนที่ไม่เชื่อฟัง ดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่า เขาเหล่านั้นไม่สามารถเข้าไปก็เพราะพวกเขาไม่เชื่อ